ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาโป่งผาศรีเมืองชุม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 กลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาโป่งผาศรีเมืองชุม นำโดย ว่าที่ร้อยตรีวรภพหมื่นโฮง ประธานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาโป่งผาศรีเมืองชุม ประกอบด้วยโรงเรียนจำนวน 6 โรง ได้แก่ 1. โรงเรียนบ้านน้ำจำ 2. โรงเรียนบ้านจ้อง 3. โรงเรียนบ้านสันทรายราชสามัคคี 4. โรงเรียนบ้านป่าแฝหนองอ้อสันทรายมูล 5. โรงเรียนบ้านสันถนน และ 6. โรงเรียนบ้านสันโค้ง จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 100 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,668 คน ผลการปฏิบัติงานในปีการศึกษา 2566 ของกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาโป่งผาศรีเมืองชุม มีดังนี้ 1. ด้านการศึกษา มีการนิเทศ การเรียนการสอนในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาตำบลโป่งผาศรีเมืองชุม นำโดยว่าที่ร้อยตรีวรภพหมื่นโฮง ประธานกลุ่มเครือข่าย ร่วมกับท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาอีก 5 ท่าน ร่วมนิเทศเยี่ยมชมบรรยากาศ การเรียนการสอน ให้คำแนะนำ ให้ขวัญกำลังใจ แก่คณะครูและนักเรียน ในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาตำบลโป่งผาศรีเมืองชุม มีความร่วมมือในการสอบวัดผลต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี อาทิ การทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน RT สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. ด้านกิจกรรม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการเข้าค่ายลูกเสือสามัญของกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาตำบลโป่งผาศรีเมืองชุมจำนวน 6 โรง ณ ค่ายลูกเสือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 กิจกรรมกีฬากลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาตำบลโป่งผาศรีเมืองชุม 3. ด้านการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการกล่อมเกลาจิตใจ โดยจัดให้มีการเรียนการสอนธรรมะ โดยมีวิทยากร คือพระอาจารย์จากวัดใกล้เคียงในชุมชน และมีการสอบธรรมศึกษาของนักเรียนในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาตำบลโป่งผาศรีเมืองชุม 4. ด้านการสร้างขวัญกำลังใจและกตเวทิตา มีการจัดงานเกษียณอายุราชการ ให้แด่ผู้เกษียณอายุราชการอย่างสมเกียรติ โดยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาตำบลโป่งผาศรีเมืองชุม ได้เข้าร่วมมอบกำลังใจและแสดงความกตเวทิตาคุณแด่ผู้เกษียณอายุราชการ ซึ่งทุกการพัฒนาและทุกกิจกรรมได้รับความร่วมมือจนสำเร็จลุล่วงด้วยดี ภายใต้การนำของว่าที่ร้อยตรีวรภพ หมื่นโฮ้ง ประธานกลุ่มเครือข่าย และความร่วมมือร่วมใจจากผู้บริหารทั้ง 5 ท่าน ทั้งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน สามารถพัฒนาโรงเรียนตามบริบทของตน และมีความโดดเด่น สร้างผลงานเป็นที่ภาคภูมิใจ อาทิ 1. โรงเรียนบ้านน้ำจำ สถานศึกษาสีขาว 2. โรงเรียนบ้านจ้อง โรงเรียนคุณธรรม 3. โรงเรียนบ้านสันทรายราษฎร์สามัคคี โรงเรียนน้อมหลักศาสตร์พระราชาสู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 4. โรงเรียนบ้านป่าแฝหนองอ้อสันทรายมูล โรงเรียนต้นแบบ ห้องเรียนสู้ฝุ่น 5. โรงเรียนบ้านสันถนน โรงเรียนสุจริต และ 6. โรงเรียนบ้านสันโค้ง สถานศึกษาปลอดภัย แนวทางการพัฒนาการขับเคลื่อนในปีการศึกษา 2567 กลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาตำบลโป่งผาศรีเมืองชุม มุ่งเน้นพัฒนาขับเคลื่อนตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ โดยใช้เป็นกรอบแนวทางในการจัดการศึกษา และน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติ 6 ประการคือ 1. การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย 2. การยกระดับคุณภาพการศึกษา 3. การสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย 4. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน 5. การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครู และบุคลากรทางการศึกษา และ 6. การพัฒนาระบบราชการและบริการ กลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาโป่งผาศรีเมืองชุม เป็นกลุ่มที่หมายมุ่งพัฒนาการศึกษา ร่วมมือกันสร้างเด็กเยาวชนไทยให้พัฒนา เป็นฟั่นเฟืองขับเคลื่อนการศึกษาให้เรืองรอง สวัสดีค่ะ